ที่จริงแกก็ไปของแกนะแกก็รู้นะ กูจะไปถือแกได้ยังไง ใครไปทะเลาะกับพระปีนเสากูก็ว่า <laughs> จริงไงล่ะ มันพอกันไง
คล้ายๆว่าเขาอยากแสดงให้รู้ว่า
มันไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่มึงเข้าใจโบราณบอกไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่ ทำไมถึงว่าไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่ ก็เหมือนถ้ามันมีผู้หลักผู้ใหญ่ถ้ามึงเป็นผู้ใหญ่อะมึงจะไปเถียงกับเด็กทำไมเด็กป.1 อย่างเงี้ย มันเสมอกันมันถึงเถียงกัน <laughs> พยายามเอาชนะกันนะเด็กอ่ะก็นั่นแหละมันโง่ทั้งหมดเลยมันโง่ก็แสดงออกโง่แหละโอ้ยเถียงอีกสัก10 ปีก็เป็นอย่างเงี้ย ไม่มีทางเพราะว่ามันพูดไปคนละเรื่องเขาพูดเรื่องนี้แกก็ไปเรื่องโน้นเหมือนคนพูดเรื่องไอ้เบียร์เนี่ยแหละเอาไอ้เบียร์ไม่เห็นมันมาด่ากูเลยมันยังเคารพกูถ้าอยู่ต่อหน้ากูมันก็ไม่พูดอะไรละเพราะมันไม่มีทิฏฐิแต่ถ้าเขามาบวชเนี่ยบวชปั๊บไม่ได้ว่ามันบรรลุธรรมหรือไม่บรรลุธรรมนะไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้อย่างน้อยมันก็มีสัมมาคารวะไม่ใช่ว่ามันมาเคารพตัวเองแล้วมาอวยตัวเองอย่างเงี้ยไม่ใช่ตั้งแต่ต้นมันก็เป็นอย่างเงี้ยหลวงตาไม่ได้อวยมันนะพูดถึงเรื่องเห็นมันตลอดเวลามามันมากราบหลวงตาตั้งแต่มันยังไม่ดังก็เป็นอย่างเงี้ยกูไม่ได้สนใจว่าจะมาถวายกู 50,000 60,000 หรอกพระองค์นี้ไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้หรอกสนใจเรื่องคนมากกว่าถามว่าไอ้เบียร์ยังไม่ถึงธรรมพระองค์ที่พูดก็ยังไม่ถึงมันขี้โม้เลยถ้าถึงธรรมเราจะมองไม่เป็นอย่างนั้นต้องเป็นกลางคนมีธรรมต้องมีน้ำใจจริงๆธรรมะเนี่ยไม่มีทำร้ายใครนะทำร้ายกิเลสอันนี้โอ้โหแค้นกันจะเป็นจะตายอย่างเงี้ยหรือมีธรรมะถ้าเรื่องปรมัตถ์ยิ่งหนักกว่านี้เองนะปรมัตถ์พูดถึงเรื่องกรรมใครกรรมมันเลยนะจะเสือกอย่างเงี้ย ทุกวันนี้มันเสือกเก่งเหลือเกินอย่างเงี้ยนี่ทิฏฐิ มองแค่นี้มันก็เห็นแล้วความประพฤติการกระทำต่างหากล่ะชี้บ่งบอกคุณธรรมในตัวไม่ใช่คำพูดไม่ใช่โวหารโวหารมันดับทุกข์ไม่ได้หรอกความดีทุกชนิดนั่นแหละจะเป็นคุ้มครองศีลนั่นแหละจะคุ้มครองธรรมนั่นแหละจะคุ้มครองผู้ประพฤติธรรมถ้าอยู่ในความเป็นจริงอ่ะอย่าไปกลัวอะไรเลยสิ่งที่น่ากลัวคือความโกหกหลอกลวงคนจะหลอกลวงคนเนี่ยโอ้โหมันแต่งตัวดีโปรไฟล์ดีแค่นั้นแหละถ้าอย่างกูเนี่ยหลอกใครได้เขาไม่เห็นนั่นหรอก จริงไหม
บอสบอส
ใช่ นะเบียร์มึงต้องรู้จักบอสนะเนี่ย โอ้ยไม่อยากพูดมากหรอกเห็นแล้ว สลดสังเวชใจนะเศร้าใจนะ เราเป็นชาวพุทธนะ กระโดดถีบพระเนี่ยนะ จะเป็นยังไงก็ไม่สมควรนะอย่ามาพูดเลยไม่ต้องใช้เหตุผลอะไรอย่างนั้นนะ ฮะ ก็รู้ว่านิสัยแกก็เป็นอย่างเงี้ย ฮะ มึงเชื่อไหมพระปีนเสาเนี่ยพูดไม่กล้าเถียงกูนะ กูว่ายังไงท่านก็มีแต่ยิ้มไม่กล้าสวนด้วย เพราะอะไรล่ะเพราะกูก็ไม่สวนท่านก็ปล่อยให้ท่านพูดไป เพราะพูดยังไงมันก็พูดไปคนละอย่างอ่ะ จะเอาไป แกไปพูด ด้วยเหตุด้วยผลแกก็เหตุผลของแกก็ไปทางหนึ่งไง พูดคนละเรื่องอ่ะนั่งอยู่ด้วยกัน 3-4 คนอ่ะ คนละเรื่องเดียวกัน <laughs> มึงดูนะ เหมือนท่านสกัดไว้แล้วคำพูดคนอื่นท่านก็พูดถึงเรื่องท่านไปเห็นของท่านไปอย่างนั้นนะ มาหากูที มานอนรอพบกูบางที 3-4 คืนนะ แต่แกกับกูเนี่ยกูพูดเลยแกหยุดหมดเลยนะ เพราะว่ากูขู่ไว้มั่งมึงรู้เปล่าไม่รู้ แต่แกไม่นั่นนะ กูก็รู้ว่าแกพูดอย่างหนึ่งอะถ้าเราพูดอย่างหนึ่งแกก็พูดอย่างหนึ่งไง ก็เลยมันก็เลย <laughs> ก็รู้อยู่ถ้าว่าโอ้ยพระองค์นี้ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้ไปเชิญแกไปทำไม จริงไหม ก็ที่เมื่อรู้ว่าแกไม่รู้อ่ะ ถ้ารู้ว่าแกโอ้ยพระองค์นี้ก็ไม่รู้เรื่องธรรมะแล้วเอาแกไปทำไมล่ะก็เอาคนที่รู้ไปไม่ดีกว่าเลย ฮะ จริงไหม เอาไปยังไงแกก็พูดของแกอย่างนี้ก็ไปทางแกนะ เห็นไหม มานั่งไลฟ์สดกับกู พูดดีๆแกก็เอ่ยไปชื่อคนนั้นคนนี้ <laughs> ไปตามภาษาแกนั่นแหละกูก็บอกว่ากูไม่เกี่ยวนะ อย่างเงี้ย จริงไหมก็เอ่ยไป บุคคลที่3ที่4ไปอย่างเงี้ยมันไม่สมควรนะเรื่องนี้หลวงตาไม่ค่อยได้เอ่ยนะ ถ้าเอ่ยแล้วก็ไม่นั่นอ่ะไม่ได้ด่าเขาเนี่ยอย่างเพื่อนธรรมกาเนี่ยอย่างเงี้ยกูเอ่ยได้เพื่อนกูอย่างเงี้ย กูไม่ได้ว่ามัน ฮะจริงไหมล่ะ เอ่ยได้แต่ถ้าเอ่ยทางที่เสียให้หายเนี่ยมันไม่สมควรนะ ก็รู้อยู่ว่าจะเอาแกไปออกนะ อันนี้ก็เชิญแกแล้วดังเลยตอนนี้ ทุกช่องเลย เอาไปมาไม่รู้ใครเสียรู้ใครแล้วตอนนี้ ปล่อยให้แกอยู่ดีๆไม่ต้องไปไล่ล่าแกแล้ว มันก็เงียบไปแล้ว อันนี้จับแก <laughs> ตอนนี้ดังกว่าไอ้บีเองนะกูว่า ปั้นแกขึ้นมาแล้วนะ ตอนนี้โอ้ดังมากเลยนะพระปีนเสาเนี่ย ทุกใน TikTok ใน Facebook ยูทูบกูเห็นแต่ตีนปีนพระปีนเสาปีนเอาไปเอามาพระองค์นี้ดังเลยนะ ต่อไปแกจะออกเหรียญนะรุ่นปีนเสาอ่ะ <laughs> จริงๆรุ่นแรก <laughs> ฮะ จริงๆ ด้านหน้าเนี่ย ปีนรุ่นปีนเสา ด้านหลังเนี่ยกระโดดถีบไง <laughs> ฮะ คงเอ้ยออกเลยนะ พระครูวีระธีระนะ ออกรุ่นแรกปีนเสา นะรุ่นสองออกรุ่นกระโดดถีบมัน <laughs> โอ้ยกูก็เห็นเลยแหละไม่รู้ว่าแกไปว่าทำไมเนาะแกก็เป็นคนอย่างเงี้ย พูดง่ายๆแกเป็นคนที่ ถ้าอาจารย์ตะวันก็จะพูดว่าไม่ฉลาด ถ้าเป็นกูก็บอกว่าโง่นั่นแหละ ไม่ฉลาดก็คือโง่
แต่หลวงตาไม่ถือสา
จริงๆแกก็ไปของแกนะแกก็รู้นะ ว่าจะไปเถียงแกได้ยังไง ใครไปทะเลาะกับพระปีนเสากูก็ว่า จริงไงล่ะ
แล้วทำไมคนถึงชอบ ไปเถียงท่านจังเลยครับหลวงตา
มันพอกันไง
มันคล้ายๆว่าเขาอยากแสดงให้รู้ว่าท่าน
มันไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่มึงเข้าใจโบราณบอกไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่ ทำไมถึงว่าไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่ ก็เหมือนถ้ามันมีผู้หลักผู้ใหญ่ถ้ามึงเป็นผู้ใหญ่อะมึงจะไปเถียงกับเด็กทำไมเด็กป.1 อย่างเงี้ย ฮะจริงไหมล่ะ มันเสมอกันมันถึงเถียงกัน <laughs> พยายามเอาชนะกันนะเด็กอะ ฮะ
แต่เหมือนคนที่ไปเถียงเขาอยากแสดงว่าเขาภูมิเหนือกว่าเนี่ย
ก็นั่นแหละมันโง่ทั้งหมด คนโง่ก็แสดงออกโง่แหละ เข้าใจไหม โอ้ยเถียงอีกสัก10 ปีก็เป็นอย่างเงี้ย ไม่มีทางเพราะว่ามันพูดไปคนละเรื่อง มันจะเถียงกันได้ยังไงเขาพูดเรื่องนี้แกก็ไปเรื่องโน้น
ก็ปล่อยกันเลยเหรอคะ
โอ้ยก็เหมือนผู้พันคุยกับครูบาพงเทพเนี่ย ฮะ คุยกันคนละเรื่องอ่ะแล้วก็หัวเราะด้วยกูว่ากูก็เลยหัวเราะตามไปด้วย ไอ้คนหนึ่งพูดเรื่องเชียงใหม่ไอ้คนหนึ่งพูดเรื่องภาคใต้อ่ะ มันไปคนละเรื่องเลยนั่นน่ะ แล้วแกรู้กันน่ะ ไม่รู้ไปคุยกันได้ยังไงอย่างเงี้ย อันนี้ก็เหมือนกัน แกก็จะอะไรล่ะแก้ไขคนอย่างเงี้ยนะเปลี่ยนแปลงรักเหลือเกินนะจะเปลี่ยนแปลงโลกอ่ะ จะไม่รู้จักเปลี่ยนยุติที่ตัวเองยุติธรรมมัน แกก็คิดของแกไปอย่างเงี้ย มาหากูทีไรแกก็มีหัวข้อมาให้เสนอให้กูอยู่เรื่อย กูก็รับข้อเสนอนะแต่กูไม่ทำตามไง <laughs> จริงไหม แกก็ไม่ได้ว่านะ
มีคนเขียนใน TikTok ค่ะบอกว่าให้พระปีนเสามาอยู่กับพระสิ้นคิด
มาได้กูก็ไม่ได้ว่าหรอกนะแต่แกอยู่กับกูไม่ได้หรอก นะจริง
ทำไมคะ
อยู่ที่นี่ไม่ได้หรอกเพราะอยู่ที่นี่ไม่ใช่มาพูดอยู่ที่นี่ต้องปฏิบัติ จะมาพูดมากทำไม ลงมือทำ นะจริงไหม มึงจะมาสร้างตัวเองด้วยน้ำลายยังไงสร้างวัดด้วยน้ำลายอย่างอาจารย์ตะวันพูดนะ ฮะ ธรรมะน้ำลายนะ ธรรมะมันต้องลงมือทำให้เกิดมรรคเกิดผล นะ จำไว้ แกไม่มาอยู่หรอก เอาโซ่ล่ามไว้กับกูแกก็ไม่อยู่ มึงเชื่อกูสิ ฮะ
เขาไม่ได้พูด
แกอยู่กับอยากไปอยู่กับหลวงพี่น้ำฝนนั่น วัดไผ่ล้อม หลวงพี่น้ำฝนก็ ฮะ กูก็รู้จักนะคุยกันถูกคอ วันนั้นเจอกันที่กรุงเทพคุยกันนะเดี๋ยวไปเยี่ยมนะท่านก็นิมนต์ว่ามาเยี่ยมผมนะวัดไผ่ล้อม จริงไหม มันก็มีกันอย่างเงี้ย โอ้ยมันจะไปทะเลาะกันทำไม จริงไหมล่ะ นี่ต้องหากรรมการแล้วนะเนี่ย <laughs> ต่อไป พระปีนเสาก็จะมีการแล้วนะ <laughs> มีคนระวังหลังอะนะ
ระวังหลัง
ระวังหลังเนี่ย
ระวัง
แม้ถ้าต่อยด้านหน้าต่อยปากเนี่ยก็ยังชั่วนะอันนี้โดดตีบเนี่ยตีบข้างหลังเนี่ยมัน
กลัว เอาคุณตาอย่างนี้เขาเรียกว่าลอยหลังลอยหลังนะ
นะ โอ้ยอันนี้เขาเรียกแทงข้างหลังนั่นแหละ
ถึงว่าอันตรายอยู่นะครับหลวงตา
ไม่อันตรายหรอกนะ ไม่อันตรายหรอก ถ้าต่อยก็ต่อยกันข้างหน้าก็ยังว่าอันนี้ไม่อันตรายหรอกพวกนี้
อ๋อพี่ขาดไม่กล้าสู้
โอ้ย ไม่เป็นไรหรอกทำไปแล้วก็ทำกันได้ ไม่มีใครยกย่องสรรเสริญคนอย่างนี้หรอกจริงๆนะเอาไปเอามา ไอเบียร์เนี่ยโอนตังไปช่วยค่ารักษาเนี่ยไอเบียร์พระเอกอีกแล้วงานนี้เห็นไหมมันเริ่มฉลาดมากมากเลยนะไอเบียร์ตอนนี้ ฮะ จริง เฮ้ย มัน <laughs> เห็นไหมมันเริ่ม มันฉลาดนะมันไม่อะไรไอเบียร์เห็นไหมมีน้ำใจด้วยเห็นไหม เนี่ยมันยังจะไปทำอะไรนะทำพระป่าช่วยหลวงพ่อพยอมเห็นไหม เห็นไหม มันไปทำดีขนาดนั้นอย่าไปว่ามันพระปีนเสาแกก็ไปของแกไม่น่าไปโดนถีบแกหรอกฮะจริงไหม เอาแค่นี้ก่อนแล้ววันนี้ กูระวังหลังอยู่ <laughs> กูก็เริ่มระแวง <laughs> ไอ้หยองก็ระวังจากข้างหน้า